สนับสนุนโดย ซีเอ็ด Book นิตยสารคลีโอ ลอรีอัล ปารีส คุณค่าที่คุณคู่ควร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Women Talk นะคะ ในซีซั่นที่สองนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ กับดิฉันดรเปี่ยมสุขหรืออาจารย์แป้งนะคะ ช่วงนี้นะคะก็สนับสนุนโดย ซี เอ็ด Book เช่นเคยนะคะ เรามีหนังสือมากมายจาก ซี เอ็ด เลยนะคะ เพราะฉะนั้นโทรกันเข้ามานะคะเอ่อถ้าเกิดอายนะคะ ไม่กล้าฝากคำถามอะไรไว้เอ่อไม่อยากพูดหน้าจอนะคะพูดง่ายๆก็สามารถที่จะเขียนมาพูดคุยกันได้ตามหน้าจอนะคะ facebook dot com นะคะ slash fetalkmango ค่ะ หรือจากอีเมลมาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าโทรกันเข้ามานะคะ ก็ฝากคำถามไว้เลยนะคะ ไว้กับโปรดิวเซอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตอบให้ในรายการในตอนต่อๆไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงข่าวเฟมินิสต์นะคะ ก็สนับสนุนโดย ซี เอ็ด นะคะเอ่อ ซี เอ็ด เองก็นำหนังสือมากมายนะคะ มาแจกให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็เอ่อขอแนะนำตัวนี้ก่อนนะคะ มีนะคะ เงินรวยสุขนะคะ ห้าบทเรียนสอนหญิงเรื่องนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องอ่านนะคะ เล่มนี้ถ้าสนใจนะคะ โทรกันเข้ามานะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะ ติดอันดับหนังสือขายดีนะคะ นานาชาติเลยนะคะ แปลออกมาเป็นเกือบ ยี่สิบ ภาษาด้วยกันเลยนะคะ น่าอ่านมากค่ะ แล้วก็มีนะคะ แผนที่ชีวิตค่ะ คุณณรงค์วิทย์แสนทองนะคะ ก็เขียนมาหลายเล่มแล้วนะคะ แล้วก็สำนวนภาษานี่น่าอ่านมากนะคะ คืออ่านแล้วมันรู้สึกปลาบปลื้มใจอ่ะ อ่านแล้วรู้สึกบรรโลงใจนะคะ เรื่องนี้ก็น่าอ่านเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นโทรกันเข้ามานะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ อยู่ยืนยาวร้อยปีนะคะ อย่างชีวีมีสุขค่ะ The hundred The hundred hundred year นะคะ lifestyle ค่ะ เราจะมีไลฟ์สไตล์ยังไงนะคะ ให้มีชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆช่วงของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นต้องอ่านเล่มนี้ค่ะ แล้วก็มีนะคะ Being the Best ค่ะ เล่มนี้มีคนโทรกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เราต้องขอ ซี เอ็ด มาเอ่อมาแจกบ่อยมากเลยนะคะ เล่มนี้ขายดีด้วยนะคะ ในเอ่อร้านหนังสือ ซี เอ็ด Book นะคะ จาก A ถึง Z สร้างพลังใจสู่ความสำเร็จค่ะ อยากได้ความสำเร็จพบกับความสำเร็จนะคะ ต้องอ่านเล่มนี้ค่ะ แล้วเราก็มีนะคะ หนังสือแนว How to ทั้งนั้นเลยนะคะ ชีวิตของคุณสมบูรณ์พร้อมด้วยเงินตราหรือเปล่า แต่ไม่ค่อยมีเวลาใช้หรือไม่ หรือว่ามีเวลาเหลือเฟือจนเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้นะคะ จะช่วยประเมินชีวิตคุณนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตอย่างแท้จริงนะคะ และทำยังไงให้ชีวิตเกิดสมดุลค่ะ เพราะฉะนั้นเล่มนี้ต้องอ่านนะคะ สร้างสมดุลให้ชีวิตด้วยเวลาเงินตราและความสุขค่ะ แล้วเราก็มีนะคะอีกสี่เล่มด้วยกันเลยนะคะ คู่มือสุขภาพดีดูแลได้ด้วยตนเองดิฉันก็มีเล่มหนึ่งอยู่ที่บ้านนะคะ เล่มนี้ดีมากๆนะคะทำงานหนักเกินไปจะต้องดูแลตัวเองยังไงนะคะ ต้องอ่านเล่มนี้ค่ะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายใช้วิธีการกินอะไรทดแทนได้บ้างเล่มนี้ต้องอ่านค่ะ แล้วก็ทุกคนคงจะมี First Aid อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ แต่ว่าคู่มือปฐมพยาบาลเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ จะช่วยคุณมีสติมากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบโอ๊ยไปก็ต้องไปหาอ่านดูใน Facebook Facebook ไม่มีนะคะ ต้องหาอ่านจากหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นเล่มนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็เล่มนี้นะคะ เล่มนี้ ซี เอ็ด ทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงคนแรงพลังเลยนะคะ ในการที่จะทำให้เกิดเล่มนี้เกิดขึ้นมานะคะ เลิศสวยรวยเสน่ห์ค่ะ เล่มนี้น่าอ่านมาก เพราะว่าแปลมาจากตำราเกาหลีเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการพูดยังไงให้มีเสน่ห์นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากเป็นคนที่สวยด้วยแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ต้องอ่านเล่มนี้นะคะ แล้วก็ทาง ซี เอ็ด เนี่ยก็แปลโดยใช้นักแปลมากมายเลยนะคะ ที่จะทำให้ภาษาแล้วก็สำนวนเรื่องราวเนี่ยสามารถที่จะเข้ากับสถานการณ์ของคนไทยได้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มีเล่มนี้ด้วยนะคะ รู้สึกจะมีคนโทรกันเข้ามาแล้วนะคะ มีเล่มนี้ด้วยค่ะ กับดักแห่งความสุขค่ะ The Happiness Trap นะคะ เป็นกับดักที่ใครๆก็อยากจะตกหลุมลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเล่มนี้ต้องอ่านกันนะคะเอ่อถ้าเกิด มีบางคนนะคะตกลงไปในกับดักแห่งความทุกข์นะคะทำยังไงที่ต้องตะเกียกตะกายขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ตกไปในกับดักแห่งความสุขอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องอ่านเล่มนี้ค่ะ อย่าลืมโทรกันเข้ามานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า ตามหน้าจอนะคะ แล้วก็ในช่วงข่าวเฟมินิสต์เนี่ยนะคะ ดิฉันเตรียมข่าวที่น่าสนใจมากเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาของต้นเดือนเมษาเนี่ยนะคะ มีข่าวที่น่าสนใจมากที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยเกิดการแบนผู้หญิงมุสลิมนะคะ ห้ามใส่ผ้าคลุมหน้าออกไปในที่สาธารณะค่ะ ซึ่งหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงมุสลิมแล้วนะคะ ใส่ผ้าคลุมหน้าออกไปจะถูกปรับโดย
Wear the Muslim veil.
ทันทีนะคะ ซึ่ง ข่าวนี้เนี่ยนะคะ
The measure forbids women to hide their faces in public places.
ก็ทำให้เกิดกระแสต่อต้านอย่าง รุนแรงเหมือนกัน
Violators can face a fine of two hundred fifteen dollars
นะคะใน ในเอ่อใน ประเทศฝรั่งเศสเองจริงๆแล้ว
or have to take a citizenship course, or both.
ฝรั่งเศสเนี่ยกว่าที่จะมี กฎหมายอันนี้ออกมา
Anyone found forcing a woman to cover her face risks a year in prison and a forty-three thousand dollar fine.
ได้เนี่ยเขาก็ต้องผ่าน กระบวนการผ่าน เอ่อนัก การเมืองที่จะต้อง ต้องต้องดูแล้ว ก็ต้องโหวตนโยบาย
Dreiner says she will not obey the law and says it's not valid.
อะไรต่างๆนะคะว่าเฮ้ย มันจะทำได้เหรอมันอาจจะมีเรื่อง
On Monday, she plans to go shopping, the post office, and even City Hall.
ที่ ขัดแย้งกับประเทศมุสลิม
She says she won't stop wearing her veil under
อื่นๆด้วย ก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาต้องการ
Circumstances.
ที่จะ
Authorities estimate at most two thousand women in France wear the outlawed veils.
ที่จะ เสนอว่าการ ใส่ผ้าคลุมหน้าออกไปเนี่ยมัน
France's Muslims number at least five million, the largest such population in Western Europe.
เป็นเรื่อง ดีเกรดมัน เป็นเรื่องที่ เหมือนกับผู้หญิง เนี่ยเป็นตัวอะไรทำไมต้องคลุมหน้านะคะเพราะว่าผู้หญิง
This woman says France needs to respect the opinion of people who want to cover their faces because of religious beliefs.
ฝรั่งเศสเองเนี่ย จะใส่ อะไรเดินออกไปคือคือไม่ แก้ผ้านะคะคือใส่ใส่เสื้อยังไงให้สุภาพเนี่ยเดินออกไปเนี่ยก็ได้
And for Greider, she says if she's charged with a crime for wearing her veil,
นะคะไม่จำเป็นต้องปิดหน้าปิด ตาซะหน่อยไม่ ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องทำแบบ นี้นะคะเพราะฉะนั้น
she'll appeal to the European Court of Human Rights,
ฝรั่งเศสเนี่ยเป็น ประเทศที่ คิดถึงสิทธิมนุษย
insisting that she has the right to freedom of movement, conscience, and religion.
ชนมากก็เลยมองในด้านนี้แต่ว่าผู้ หญิงมุสลิมเองเนี่ยซึ่งเขา ติดในการใส่ผ้าคลุมหน้ามานานเนี่ยเขาก็จะมองว่าโอ้ยมัน
Matt Friedman, The Associated Press. Kenza Drider plans to openly defy France's ban on face-covering Islamic veils.
เป็นการเหยียด เหยียดเหยียดศาสนาอย่างหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อของศาสนาเขาทำไมมาห้ามให้เขาเนี่ยไม่ให้ใส่ผ้าคลุม
The controversial law goes into effect Monday.
หน้า เพราะว่ามัน
Drider says the law is anti-Muslim and racist.
เป็นความเชื่อของเขา อาจจะเหมือนกับผู้หญิงไทย
She says it goes against freedom of religion and the women who want to wear the Muslim veil.
ที่ เอ่อบางคนอาจจะต้องติด ใส่ผ้าถุงผ้า ซิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
The measure forbids women to hide their faces in public places.
มันก็ไม่ ค่อยมีแล้วนะคะแต่ว่า เออมันอาจจะเป็นอารมณ์อย่างนั้น นะคะคือแบบเหมือนกับ
Violators could face a fine of two hundred fifteen dollars or have to take a citizenship course, or both.
สมัยก่อนที่แบบ บอกว่า ห้าม เคี้ยวหมากเคี้ยวเอ่อเคี้ยวหมาก พลูอะไรอย่างเงี้ยนะ
Anyone found forcing a woman to cover her face risks a year in prison or forty-three thousand dollars fine.
คะ ก็อาจจะเป็น อารมณ์นั้นที่เขารู้สึกว่าออกมาต่อต้านแต่ถ้าเรา มองในแง่ดี นะคะก็คือฝรั่งเศสเองเนี่ย มองในฐานะที่
Drider says she will not obey the law and says it's not valid.
ว่า ไม่อยาก ที่จะให้เกิดการ
Come Monday, she plans to go shopping.
เอ่อลดคุณค่าของผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงมุสลิมไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องไปใส่ผ้าคลุมหน้าเขาก็มองในในในเรื่องที่ว่าเป็นการยกระดับผู้หญิงคุณค่าของผู้หญิงให้มีให้เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นมุมมองที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็เกิดการปรับเอ่อเรียกปรับนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นการผิดกฎหมายแล้วว่าถ้าเกิดคุณใส่ผ้าคลุมหน้าเนี่ยผิดที่นั่นแต่จริงๆแล้วเข้าเมืองตาหลิวก็คงต้องหลิวตาตามนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะแล้วก็คงจะมี คนไทยหลายหลายคนเลยนะคะที่อ่านข่าวนี้เราอาจจะมองเห็นเป็นมุมอีกมุมนึงนะคะเพราะฉะนั้นส่งความคิดเห็นเหล่านี้นะคะหรือโทรกันเข้ามาพูดคุยก็ได้นะคะในรายการนะคะดิฉันเองก็มองในฐานะเฟมินิสต์คนหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใส่ผ้าคลุมหน้าเนี่ยมันอาจจะเป็นประเพณีอะไรอย่างหนึ่งของเขาใช่แต่ว่ามันก็ในเมื่อคุณไม่ได้ทำผิดอะไรทำไมคุณต้องปิดหน้าปิดตาอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเออมันอาจจะมีความเชื่ออะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งซึ่งเราก็มองว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจมากกว่าคุณอาจจะอยู่ใต้ผ้าคลุมหน้าแต่ถ้าถ้าคุณใจคุณมีอิสระเสรีภาพมันก็มันก็มันก็ดีกว่าเอ่อเปิดหน้าเปิดตาแล้วไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะคะแต่ยังไงก็เขียนเข้ามาพูดคุยกันได้ในรายการนะคะตามหน้าจอนะคะ facebook dot com slash fetalkmango ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันในช่วงของ Feminist Pop Culture ค่ะวันนี้มีอะไรเด็ดๆมาฝากแน่นอนค่ะ